ป้าสวัสดีเอฟซีก่อนเดียวโอ้ยม่ต้องมาสั่งนะเมียเขาไหวเลยทุกคนป้าโอ้ยก็สวัสดีก่อนโ่าเหี้ยเอาดาป้าเขาทำไมจริงๆนะกรู้นั้นบ้านนี้คือใครที่เป็นชีวิตจริงเนี่ยโยบ้านผมผมไม่ใช่นะมีบ้านเจ๊แล้วดโพูอย่างนป้าว่าว่าค่ะป้าเคลียร์เลยเข้าส่งพี่น้อมายิงผมเนี่ยกรุปป้าเอาคนมายิงจริงไหม ป้ายานะป้าเชมาไม่เจอเจนอย่านะอย่ามาบ้าป้านะไม่ใช่สรุปวันนี้ยังไงเรื่องคดีใช่ป้ามหใช่ป้าป้าอยู่เบื้องหลังนะไม่ควรจะมาพูดอย่างนี้เบื้องหลังควรจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ควรจะมาพูดที่มาที่ไปก่อนคุณทนายคุณจะมาเข้าคุณสรุปป้าเขาดิป้าเจนผมคุณเจนไม่เคยทำอย่างนั้นเจนเป็นคนดีพระจาร์พระอะไรพระเขานอนแล้วพระนอนแล้วจำมาแล้วพระเพื่ออะไรพระไม่จริงทั้งหมดแหละวันนี้ที่มาเนี่ย เฮ้ยป๋าหยาอย่าทำมล่ะทำอย่างนี้กูนะที่ป๋าวันรู้จักป๋าวันคนดังไหมดังเฮียอะไรล่ะคุณนักแสดงตัวก่อนอ้าวป๋าจะทำป่ะผมวันอยู่ปทุมนะรู้จักไม่รู้จักคุณมั้งอ้ารู้จักอิทธิพลผมมามอิทธิพลนไม่เป็นไรเมือกูไม่รู้จักเอ๊ะเขามีอิทธิพลนะรู้จักอิทธิพนไหมเขาสามารถสั่งย้ายฟันหน้าคุณลงฟันล่างเลยนะฟันคุณลงฟันล่างเขาสามารถสัญญาิได้เลยนะบวกกัน กข้ามาแล้วไงโดนยย้าเฮ้ยเจ๊ไม่ใช่ตรงนี้หรอกเฮ้ยเป็นผมฟังเจ๊จะบีนู่นป้าฟังยังมาพูดฟังฟังฟังเลยห่วงยังฟัาดูทีฟังนี่นี่พูดอะไรไม่ฟังเลยรัตนาเกงใจป๋าวานเของมัไม่เกงใจนี่เจ็บมือแล้วนะเจ็บมือแล้วนะมึงก็ตีหัวมึงเองรู้นี่รู้นี่ ก็ะนาใครวะรัตนาบอกว่าพระหลับไปแล้วนี่หน้านีไม่ใช่นิบอนนีเลยครับรัตนาต้องรีกกูเอฟพีครับฝากแชร์นะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องราวันนี้ที่มีคนเอาปืนมาจอ่อหรือว่าคนที่บ้านผมเนี่ยเดี๋ยวรัตนาเขาจะเคลียรเรื่องนี้กับป้าวันอยู่ปุมครับเพราะว่าผมไปสืบค้นมาแล้วว่าผู้อยู่เบื้องหลังวันนี้น่าจะเป็นเนี่ยครับ ป้ารัตนาสันเรื่องพูดเองเออเองบ้านนี้ของมันไม่ได้เออซึ่งไม่อยู่มีหลักฐานอะไอยางนี้มีหลักฐานคนจะรู้เรื่อชีวิตจริงเนี่ยคนก็จะรู้ก็แหล้วสรุปว่าวันนี้ป้าส่งมากี่คนจริงๆแล้วไม่ต้องถามกูเลยกูไม่ถามใครอ่ะดีกันกูไม่ถามควายมากเลยเอาควายไอ้นาสุนตีนี่เข้ผ่าจัดการพี่รัตนารัตนา แกงใจป๋าวันของมันก็อย่าพูดจาเสิมึงที่จะมาทำกูอย่างนี้สิทำอะไรที่ป๋าวันเขาจะมาประทุมงเขาจะมาเคลียร์กับคุณเรื่องคุณส่งใครมาทำร้ายผมเขาอย่างนี้เจ๊คือมีคนบอกว่าน่าด่า่ใช่ชีวิตจริงในบ้านหลังนี้กันเลยเอฟซีคนมาญญิงเอฟซีปักคอแชร์ปากคอแชร์ครับปากคอแชร์เลยถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวนี้เป็นไงเดี๋ยวป๋าวันเขาจะสรุปเพราะเขาคิดว่าน่าจะเป็นพี่โนด ใช่ครเพราะว่าผมดูแล้วเพราะว่าเวลาป้าต้องมดนมาให้พี่โนดมาลงโทษอย่างหนักพี่โนวดไปมันมาอะไรเงี้ยเออพี่ชายใส่กูใช่ไหมพี่นวดจยิงเลยนะสรุปว่าถามกันเยอะป้าเกลียดไหมเกลียดไหมเกลียดไหมเนี่ยเกลียดไหมเกลียดเขาใส่แล้วมึงปากหมากันี่ยเกลียดเขาใส่เลยบอกไปเลยโอ้โหกลับตัวไวให้เกินคุณรัตนายกรัตนาป้าเล้วถามตอบไปสิมึงอย่ามาบงการตรงนี้นะสติเองเหี้ย ทำไมรัตนนาคุกแกวขันวะชีวิจริงจะไปเล่าให้คนนู้นใต้ฟังหมดเลยป้าขาเจ๊ผู้ประกอบป้าขาคุณไม่ต้องมาทำกันอย่างนี้นะคุณคนไม่ได้แล้วไม่แม่เจ๊ก็อย่าหยาบเจ๊มึงแกไม่ใช่คนบ้านกูก็อย่าหยาบไอ้สัตว์เก๊ให้ใจฟ้าก่อนมึงไม่เกรงใจใครหรอกผมไม่จิงที่โดนผมหนาหนาเจ๊ที่วันอยู่ประทุมเลยเนะเจ๊เคยโดนไหมเคยโดนไหมเจ๊เคยโดนไหมเคยโดนไหมเคยโดนแบบพระไหม เคยดูแบปภาคไหมเจ๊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 ไม่ฟังเวลาเรียกไม่ฟังไม่จำเลยเจ็บนะเจ็บนะเจ๊เขาเจ็บนะเนี่ยแสบมือหมดแล้วนะ FTR ฝากคนแชร์ครับฝากคนแชร์หน่อยเอ้ามันดึกหรือว่าคนดูแค่สองพันเองเจ็บหัวขนาดนี้ยังไม่แชร์เลยอ้าวแชร์เอ็มพีแชร์เลยไอ้หนี้ไอ้สัตว์หมีหมีโอ้ไม่คิดปากก็เจ็บนะเนี่ยเจ็บไปโหเจดน เราจะั卫เขาได้ไงโอ้ยคุยไม่ไรเลยมึงต้องใค่าใครด่าใครด่ามึงนี่แหละด่าก็ด่าก็ด่าว่าไงก็ด่าว่าไงเป็นผู้มวัดรู้อีกหมดทุกเรื่องเลยนะขาเขาออกจากวัไปหมดแล้วมพเงียบเงียบเงียบลองเงียบดูใครจะพูดจริงละโมะโมละโมละโมเพี้ยงอหิยะที่หน้าเขเย้ยอโมโตโมโตเป่งเักปลมลักลกกลิ้มุ อะไรผมจะไม่พูดดีไงตายใครตายแล้วผมจะไม่พูดรัตนาด่าป้าเขาได้ไงมึงไม่ต้องมาชี้อย่างนี้หรอกป้าเคลียดเลยผมไม่ใช่อะไรเลยเนี่ยผมไม่พูดเลยเนี่ยเอฟตีครับวันเนี้ยวันเนี้ยครับผมที่มันมีเรื่องราวเนี้ยมันน่าจะว่า ผมอ่ะเพิ่งไปย้อนดูข้อความมป๋าครับตั้งแต่วันที่สามเนี่ยมันมีคนผมก็ฟอความมาหนาแต่ผมไม่รู้นะป๋าตั้งแต่ผมอ่ะสน้างโลกิระทนาพิาฎแล้วก็สื่อเนี่ยเข้าไปเรื่องผู้กรรกับพิ์เนี่ยผมไม่รู้นะว่มมามันจะเจียพันหรือเปล่าอ่ทาทีมงานผลกระแสก็โดนโทรของตูอินี้โนบิโดนไหมโดนข่าวระาดอำนาจมืด ผมก็ไม่รู้เลยว่ามันจะใช่หรือเปล่าแต่ถ้ามันใช่เนี่ยมันก็น่ากลัวโอ้ใช่ถ้าใช่มันน่ากลัวอิทธิพนมืดน่ากลัวมากกันเนี่ยว,ว่ามันจะเกี่ยวพันกับเรื่องพัวกับกับที่หรือเปล่าเพราะว่าเขาพูดว่าเขาจะประหารอะไรเจ็ดชั่วโคตรอันนี้อันนี้เจ็ดัวโคนเลยอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้ฮนะขเขาน่าจะดูหนักมากเลยนเจเ็ดชั่วโคตรดูหนังบ้าเลยป๋าคนนี้เหรอเอาอันนั้นออกไปแล้วไปเอา ก็มันเต็ม嘛จีนก่อนอ๋อจีน้ำก่อนเฮ้ยมันดูไม่อยู่ในก้อนออกแล้วก็มันเต็ม嘛ไม่เอาเสียความรู้สึกเฮ้ยก็มันเต็มว่嘛ก็มันเต็มมาทำไงได้ไม่เป็นไรเฮ้ยเอฟตีครับทนายน้อยชายทนายน้อยใจหลุดเฟรมดูแล้วเดี๋ยวกินน้ำก่อนอันนี้ผาเคือมทำไมน้อยใจใครทำน้องหนูน้อยใจ พราอมาดูนเป็นมันได้แค่สามคนไ่มก็ดูก้อง่นีดดูกล้อเป็นไลค์ก็ถ่ายไปซีันนีน่านอนระหว่งอยู่พี่ฟูมอเเยี่ยทำไมไม่ปูดไม่ฟังเลยนะตัวแค่นี้ปาป๋าอยู่ผงมี้มมงดีหไือป่าะผลบฟัง ถ้าทำรอดเองหน้ายเฮียทุกคนอย่างหนักนะทำผมไม่ได้ผมไม่เฮียจบแล้วเนี่ยผมไม่เฮียที่ผมทำไม่จบไปเนี้ยรักษณอ่าทีนี้นะผมพูดตรงๆว่าผมว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ถ้ามันเกี่ยวข้องอ่ะผมก็รู้จักพูดอย่างไงก็ได้จะฝากกองป่านะฮะช่วยกำจัดบุคคลที่ไม่ดีเถอะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้แบบเนี้ย คนที่อันตรายเนี่ยก็จะต้องเป็นตกเป็นคนที่จะช่วยเหลือสังคมแบบผมว่าถ้ามันเกี่ยวข้องกันนะนะแต่ผมขอดูรายละเอียดก่อนว่าแท้จริงแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่อง,อง,อง,องผู้กำกับที่พึือเปล่าแต่เรื่องข้อความผมผูกเนี่ยผมโดนมาตลอดโทรศัพท์มดาดาม่านู่นนี่นั่นเนี่ยเรื่องนี้ผมโดนจนชินแล้วป๋าครับแต่วันนี้ก็ได้บารมีพระวันอยู่ระทุมเนี่ยไม่รู้า่า เดีย๋ยวป๋าออกไปอาจาอจะโดนอะไรก็ร้องคุป๋าไม่รู้อาจจะไม่จอดนะใช่ผมว่าอาจจะเป็นอีกคดีนึงครับผมแต่าจริงแล้วผมไม่น่าจะมีที่พูดหรอกนี่ยังไม่กลัวผมเลยลกลัวไหมกลัวมึงเนี่ยไม่ใช่ชีวิตจริงเลยถามว่ากลัวไหมไม่กลัวมึงหรอกอ้าวแล้วก็ <c oughs> วไม่มีใครกล,ลัวมเลหล่ะส่วนลึกๆเลยผสมสอนมาส่วนยังไงส่วนยังไงรัตนาไม่พูดให้มึงฟังอ่ะก็จบเลยจบสิอไปไปอ่า <c oughs> เิลนเลยเปลี่ยมเปลี่ยนไอ้โอ้ยชี้ด้ชี้ด้วยว่าไอ้ผมจะบอกคนน้องๆบอกใครบอกมาทำอะไรเออกูมีเวลาบอกไปเลยไอ้แม่เจ้าไอ้คุณคุณยิงผนทำไมนี่มันมัที่คุยใม่แหละคุณยายาเนี่ยถ้าคุณอยากคุณก็โดนท้าลยสิคุณด่ากทำไมไปด่าพระวันด้วยให้เรื่องด่าด่าใครทำกันทุกคนอย่างนี้นะเดี๋ยวจะไปเล่าที่สงเทพในวัดบอกว่าพระสงฆ์หล่ะไปแล้วไม่เล่าตอนนี้หรอก อ๋อมันไม่เล่าตอนเมือ่ตมีเวลาอ๋อ้เล่าตอนไหนเยี่ยมคืนเยี่ยคืนเช้าอยู่อย่มึงไงนายสรุปว่าวันนี้พี่โนดมาใช่ไหมที่มาบ้านหมอปลาวันนี้มาไหมรู้โดนพี่โน้ตก็รู้ในใจทุกอย่างใช่ไหมใช่ปีฮะใช้ฝากกดแชร์ใช่ฝากกดแชร์เลยฝากกดแชร์ฝากกดแชร์เดี๋ยวรัตนาจะขายของแล้วเอวเอวเออย่างคนรูทางไงทุกคนพาจ๋าจับเหตุการณ์แล้วก็ทั้งรุ่นอยู่นะ ให้คุณมาแอบยิงไอ้พวกนี้ดิบปะ่ะเนี่ยเขาว่าให้คนมาแอบยิงกับผมป้าคิดว่าเขาไหมแน่น,น,นอนป้าแน่นอนผมดูแล้วอะเพราะว่าป้าไปแล้วต้องบอกพี่โนโ้ตพี่โนโ้ตอี่ยมันมายิงมายิงลงโทษอย่างหนักเจ๊เจ๊มีความผิดฐานเป็นผู้ว่าจ้างเขาเนี่ย มีความผิดจะรู้ไหมเนี่ยพระจำด้วยไอ้ปากหมาทั้งหลายนี่ด้วยเถช่ผู้ใดว่าจ้างเนี่ยว่าจ้างบุคคลอื่นเป็นคำความผิดหรือครับเก้ต้จักเหมือนหนึ่งหนึ่ตัวการเลยเก้จักไม่ายไปไปโอ้ยผมจิตอย่าเถียงดิผมอจากห้องขังไหมห้องขังอ่ะห้องขังมึงจะตกไอได้ยิ้มหมดเลยได้ยิ้มันตุกตุ้ยโม่เลยนะนะโอเคงานป้างานป้าจะผมขายของนะโอเค ไข่ทองได้ปของให้ช่วยไข่ของก็ด้วยนี่ตอวพูดไป่ฟังเลยนะเดี๋ยวผมจะเจ็บหมดแล้วนะเจ็บหมดแล้วนะเจ็บแล้วนะช่วยไข่ของได้ไหมม่แหกมันยืดได้หรือเปล่าเดี๋ยวเจ็ยไปเจ็บหมดแล้เจ็บนั่นนี่ต้อได้หรือเปล่าใด่าป๋าจะมาอ่ะ่ามึงนี่แหละอ้าวอืมผมเงียบปแล้วผไม่พูดจริงจริงมเงียบไมพูดเลยปากก็ใช้ปากก็ใช้พูดหไหมปากก็ใช่ไปเดียวมึงพูดแป๊บเดียวพูด แชร์พูดแชรแชรแชร์แชร์ไปแชรแชร์ไปเลยฝากแชร์มปเลยดึงแชร์ึงแชร์อะไม่ผูกแ้วก็ไม่มีแรงตายไหมมึงตายถ้าคนตายทำหน้าไงคนตายทำหน้าไงอ๋อทางนี้เหรอกอนตายเขาบอกว่าพาไว้วางพรรคนี่เป็นผู้หญิงผู้ชายเขาถามคำตออีกทูไม่รู้ออ้ันทักเลยทักักเลย ฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์ไอ้ทางนู้นไม่ระแวงแต่ตอนนี้เราแย่งไอ้ถึงพี่โด้ไอ้ถึงพี่โด้ดาใครป้าด่าใครเอามีดป้าแลกกันไหมป้าเราแลกกันไหมเออเอาไหมเขาชวนแลกกันไหมเนี่ยดูพูดทีนี้นี่เราเงียบเฉยแล้วมันพูดไปช้าอะรกันครับไม่ได้ว่าอะไรพูดดีๆแลกกันไหมเออเขาถามว่าแลกกันป้าเอาป่ะหน้าหวังดีเลยหวังดีผมเอาของปลอมมาแลกของจริงเนี่ยผมหวังดีแกแหกปากพู ไอ้เราพูดเนี่ยอะไรเอาป้าจ๋าไอ้สระเขาพูดเพราะก็ด่าเออเอาไงเอาไปบ้าไปเลยเจย์บุญเอ็มน้องมึงแก่งบ้าบอนบอนบอนคือราคาเลยคือขาขายของแป๊งตัวไรต่อเจ๊ป้าป้าขายของนะเมันชื่อ้อะไรไอ้ไปอะไรมากไปเนี่ย ยาเขาทำใหป้าด่าผมป่ะแต่ถ้าป้าด่าเขาต้องหันหน้าทั้งหมุนจะถ้าคนพูดอาจารย์จัดการให้หนมึงก็ถือแล้วผ่าจัดการทำไมเวลาผมกัดฟันที่พูดแขนน่าดูนะแล้ววันนี้ป้าสองคนจะมาทำร้ายผมทำไมป้าผมอยากรู้มากในเรื่องวันนี้เป็นฝีมือป้ารัตนาใช่ไหมอาจารย์ฟังนะคะไอ้สองไอ้สองเอี้ยผมนี่พูดเองคนไม่ใช่เหรอไม่เกี่ยวกับผมใช่ไหมอะไรคนนู้นน่ะใช่ป่ะคนนี้อันนี้เล็วไหมเฮ้ยไม่ขึ้นราคาขึ้้นแลว ต้องดีเลนส์จะ้ะ f ีครับเ F4 ครับขายของแป๊บก่อนขายของก่อนขายของก่อนน้ำพึ่งป่าครับป,ป้าน้ำพึ่งป่าร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำพึ่งเกสรลดดอกไม้เกสรดอกไม้ป่าอ๋อกูอา่อานยังไงลดดอกไม้เลยเก่ง <c oughs> จริงๆนะพูดถึงนะป้าอา่านให้ผมฟังได้ไหม <c oughs> ใครสนใจคอมเมนต์แล้วกด F เลยกด <c oughs> F เลยครับนะฮะราคาไม่ถึงร้อยและตอนนี้นะครับใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย อยากเจ้าไปขายอินบ็อกติดต่อทางเบอร์โทรขึ้นหน้าเพจเลยมีน้ำปลาร้ารถปูม้าแต่กินปากป้ารัตนาบ้าเลยโอ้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 ยหน้าสงสารด้วยโอยหน้าสงสารด้วยสมน้ำหน่อถูกต้องถูกต้องผมไปฟ้องพางกันน้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าอ่าปลาชนน้ำปลาร้าหน่อยน้ำปลาร้าในป่าทำมาจากรถปูม้านะแต่กินปากป้ารัตนา ชหรอใช่โอ้โหป้ายคอยป้าเห็นไหมป้าเราเนี่ยป้าอย่าทำร้ายร่างกายสิป่าแต่ลาคอเนี่ยป้าเขาช่วยอยเองเนี่ยสั้นอสั้นป้าพูดอะไว่าฉันจะการให้ด้วยเธอเนี่ยแต่ไล้แก่เดนี้ขอพระเจ้าให้คนมาแอบดิงเลยกันปาปยาป้้ป้ตายตายแล้วแล้วกาแฟนะครับกาแฟป๋ามีทั้งเอสเปรสโซคาปูชิโนแล้วก็โกโก คนที่เป็นเบาหวานสามารถดื่มได้เพราะผมจำมาจับย่าหวานครับอ๋อคนเป็นเบาหวานก็ดื่มได้ดื่มได้ได้อย่างป้าที่กินมาแล้วสามซองถามไปไม่เชื่อป้าเคยกินไหมป้าถือถือช่วยขายของไหมพูดไม่ฟังอีกแล้วไม่ฟังแล้วคำคำคำเชื่อไม่เชื่อจ้าวแก่บัวหมดแล้วจ้าวดีแหละป้าโดนใจทำตัวเองโอ้พักดนใจทำตัวเองป้าโอ้ใช่เงียบเลยนะจะไปพูด ล LA แล้วก uh, ็ปลากระป๋องนะปลากระป๋องนะปลากระป๋องนะครับเราก็มีจําหน่ายถ้าสนใจคออเม์กดเอฟเลยคออเม์กดเอฟเลยตัวนี้คนดูอยู่ส uh, ี่ห <Mm ้าพันเนี่ยเอาสักพันซื้อสักพันเถอะเอามาซื้อสักพันสักสักพันช่วยอุดหนุนป้าเขาหน่อยครับวันนี้ครับเพราะว่าใครที่ยังไม่เคยเห็นป้านะครับรีบซื้อเพราะว่าเงินทุกบาทเราจะร่วมช่วยในงานป้าทั้งหมดนะครับงานอะไรป้างานงานงานแต่งนะครับอ๋อ ออนั่นน่คือปาตีไป้าเมื่อคืนลุงโทนี่เขาไปสู่ขอเลยนะเขาสู่ขอแล้วหรอจะเป็นเมียลุงโทนี่แล้วแล้วป้ายอมไหมไอพวกนี้ออกไาอย่างนี้ให้คนมาแอบยิงนี่ตายมันนี้ป้าส่งมาแล้วไงตัดตัดเขาัดอะไรอย่างนี้กันนะพาย่อมรู้ไม่ป้ามาขอให้ลุงโทนี่ลุงโนี่มาสู่ขอเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยแย่ตัดหน้าผมเลยเนี่ยป้าเอาไงจะเอาเปลาจะเอาป้าทำผัวไม่เลุงโทนี่ไอป่ายไม่อย่างนี้นะให้คนมาแย่งยิงนี่ตายป้าป้าถามใหญ่ไหมใหญ่ไหม พูดกูไม่ชอบใจจะไปพูดเรื่องผสมอะไรถามว่าปลาของเรามาของใหญ่ไปถามแค่นี้จะไปพูดอะไรอ่ะนี่สุภาพมั้ยเนี่ยนี่มึงมาสื่อพูดอย่างนี้ละไม่ละอันนี่บ้านผมบ้านทุนเตียงมึงไงผมซื้อหมดแล้วเนี่ยควายบ้าดาเจ้เองก็ฟ้าทำไมด่ามึงกูเอฟพีครับใครสนใจคอมเมนต์แล้วกดเอฟตามรหัสสินค้าที่ขึ้นอยู่ซ้ายมือกับฝามือนะส่วนราคาจะขึ้นอยู่ด้านล่างเอาคุยกันต่อมะเดี๋ยววันนี้เราจะอวยพรวันเกิด ให้กับทนายทนายยูเซโนบิเฮ้ยมันว่าตัวเองว่ะเออใช่ป้าเดี๋ยวป้าอวยพรให้ทนายหนะไม่พูดเลยอวยพรอย่างหนักอวยพรเลยอวยพรมาโอเคมาโอเคมามาเคมาอเอันเดียอันเดียอ่อ่าอ่ Happy birthday to you Happy Oh อธิานอธิษฐานอ้าเจ้าเจ้า Happy Birthday วันเกิดเจ้นกัเจ้า Happy Birthday วันน้าก็ไม่ผีดมันขกำลังกำลังจาก Happy Birthday to you จะไปไม่ไปสักทีจะไปไม่ใช่มก็จะเป่าไม่เป่าสักที

ขอให้ทนายมีความสุขมากๆนะครับขอให้เคียร์จบลุกเรื่องลุลอดไปทุกคดีนะครับนะไม่มีอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยวถึงตัวนะครับคขอบคุณมากขอให้ฟังขั้งบนน่ะขึ้นทีนะป้านะ่อนก็ได้แค่นี้แหละอ้าวขอฮหด Happy Birthday ทุกคนไปอีกไปอีกไปหมด เด็เลิเกอเปาเส็จปั๊บนะเดกเลิเด็พอาเสปั๊บตาม้เือทหาตามผนะพูดตามเขาไม่ต้องสอนนเดวชาินี้ชาินี้เกนอียวฉันเป็นคลินชาติหน้าฉันขอเกิดเป็นหมาแล้วกันอ้าวสาล่อ้าไชชานี้พตามเขสิไม่พูด เ้ยย่ตัวมาแล้วเ้ยเฮ้ยยี่ตัวมาแล้วเฮ้ยยี่ตัวมาแล้วอาผู้กำมังไม่หมดชาตินี้ชาตินี้ชาเินี้ชาตินี้แค่เดียวชาตินี้มึงเป็นควายชาน้มึงบ้าชาตินี้ใจเขาใจเล่นมุกเกเล่นมุกเก๋ ชาตินี้คำเดียวาชาดอย่าพูดแค่ชาคำเดียวเลยชาเ้ยอ้นีอไอ้้การที่คนไปแอบไปน้องไปแอบจงเลยะชาดีเราสไม่วกไม่แม่เจ้โอ้ยไปนี่ครับหลับไม่ตื่นอาีุไไม่ต้องสงกูเลย อัะนี่ฉันไปเลยดี่ะพูดชาตินี้เอาพูดจำแบกเกิดชาตินี้เกิดมาจะเจอแต่ไม้อะไรแล้วใช่ไหมฮะไอ้ไอ้งวงช้างเหรอพี่เห็นไหมงวงบนเนี่ยใช่เลยชาตินี้ชาตินี้เกิดก็มีกรรมแล้วฮะเราแหวงกันเลยเลยยะเลยยะเปล่าคนดูของมาหน่อยได้คุยกับเปล่าวันเนี้ใครอยากได้คุยเนี่ยคนดูของอ่ะทุกอย่างเป็นการแสดงนะพี่นะที่ผมแยบป้าเป็นการแสดงนะไม่ต้องซีเรียส